สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะพบกับดิฉันนะคะในรายการรอบรั้ววิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนะคะวันนี้ค่ะเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะไปดูกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งของนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนะคะซึ่งจัดขึ้นโดยองค์การนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะนั่นก็คือกิจกรรมส่งเสริม จริยธรรมคุณธรรมนะคะซึ่งภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็เราจะไปพูดคุยกับใครบ้างนะคะและที่สำคัญค่ะเรามีแขกพิเศษนะคะจากอินโดนีเซียมาพูดคุยกับเราด้วยนะคะในวันนี้ภาพบรรยากาศทั้งหมดจะเป็นยังไงและบทสัมภาษณ์เป็นยังไงอย่าลืมอย่าพลาดชมกันนะคะ เร็ว
You're on my friend, pick up the phone and ring, ring, call 'em up, tell 'em about the new trends.
Uh, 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 uh. You're on the phone, pick up the phone and ring, ring, call 'em up, tell 'em about the new trends.
بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Junjunglah Tuhan penghulunya kita sekalian ikhwan anggur yang datang di atas dunia sangatnya nyata. Ialah Nabi penghulunya kita.
Negerinya Mekah tempat bersalib, pada Madinah tempat bermukim. Bundanya Aminah, anaknya Wahab, telah muafatkan Zakaria mazan pada malam Jumaat bulannya Rajab, itulah saat sangat mustajab.
ولما تم من حمله صلى الله عليه وسلم وسلم شهران على مشهور الأقوال المروية. عليك صلوات الله عليك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح صدوري. صلى الله.
ค่ะตอนนี้นะคะที่ฉันอยู่กับน้องๆกลุ่มนักศึกษานะคะที่เป็นตัวแทนในการจัดงานกิจกรรมโมลิดวันนี้นะคะและที่สำคัญค่ะเรายังไม่ใช่มีแค่นักศึกษาเท่านั้นนะคะยังมีผู้เข้าร่วมงานวันนี้ด้วยนะคะซึ่งเขาจะเป็นใครไงเดี๋ยวให้เขาแนะนำตัวกันก่อนเลยนะคะ แนะนำตัวเลยจ้ะ
กับผม เป็นนักศึกษาวชชวิทยาลัยชุมชนกับผมชื่อนายอบูบากา นามสกุลลาเตะ อยู่คณะสาขาการปกครองท้องถิ่น
ครับ ผมชื่ออดินันท์บาฮา นักศึกษาวชชนราธิวาส ก็คณะศึกษาก็สาขาปกครองท้องถิ่น ครับผม
สวัสดีครับผมนายสุลกิฟลีวาจิ เป็นนักศึกษาวชช นราธิวาสครับ สาขาการปกครองท้องถิ่น
สวัสดีครับผมนายมูฮัมหมัดซากีอุเซง ปัจจุบันเป็นครูฝึกสอนศาสนาที่โรงเรียนสมานมิตรวิทยาอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสครับผม ก่อนครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อวาฮิดฮิมาวันซาปุตรา uh, I come from Indonesia. Saya datang dari Indo, saya uh, duduk di Narathiwat bertugas sebagai teacher, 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 English teacher and Arabic teacher. Okay, thank you. ขอบคุณครับ Uh, I teach in Bachok, Tajul Islam School, Bachok, Narathiwat.
ครับ ผมชื่อนายอิรฮามวาเตะ กำลังกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสมานมิตรวิทยาครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อฮัมบาลีเวดละกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสมานมิตรวิทยาครับ
ครับเอ่อผมชื่อนายมวัสฟาริปานนะครับ กำลังศึกษาอยู่สมามิวิทยาครับ
แนะนำตัวไปแล้วนะคะมีทั้งอาจารย์แล้วก็มีทั้งนักเรียนจากโรงเรียนสมานมิตรนะคะซึ่งมาร่วมโครงการในวันนี้แล้วก็นักศึกษาของเรานะคะในสาขาปกครองท้องถิ่นนะคะซึ่งวันนี้เขาพวกเขาทั้งหมดนะคะได้ออกไปนั่งเวทีในการจัดกิจกรรมข้างหน้านะในการ จัดประมาณว่าได้ทำส่วนหนึ่งของกิจกรรมโมลิดนะคะเดี๋ยวเราจะให้เขาแนะเขาบอกกันนะคะว่าเขาทำอะไรบ้างในงานโมลิดในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ จากการที่พิธีกรได้ ไต่ถาม กับผมในฐานะที่เป็นตัวแทนจากโรงเรียนสมานมิตรที่ทาง มหาวิทยาลัยนี้เขาเชิญมาก็มีความรู้สึก ปลื้มปิติแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งจากกิจกรรมในการทำ ทางมหาลัยครับผม แล้วก็ ผมแล้วก็เพื่อนๆอีกประมาณสักประมาณ สี่ห้า คน ได้ เป็นตัวแทนในการอ่าน เขาเรียกว่าบัรซันยีครับผม บัรซันยี แล้วก็ เป็นการเสร็จสิ้นแล้วครับผมที่ได้อ่านแล้วก็พร้อมกับ มีการศอลาวาตแล้วก็มีการขอดุอาขอพรครับผม แล้วก็การจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เขาเรียกว่า อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ จะเป็นจุดเชื่อมระหว่าง ให้มีความสามัคคี โดยเฉพาะสถานการณ์ที่กำลังเป็นอยู่ณตอนนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งหนึ่งประกายหรือว่าจุดประกายที่จะเป็นช่องทางที่ระหว่างไทยพุทธกับไทยมุสลิมนี้จะทำ กิจกรรมร่วมกันแล้วก็สามารถ ยืนยงหรือว่า มีชีวิตที่จะใช้อยู่กันต่อไป ณที่นี่ครับผมขอบคุณครับ
นี่นะคะเหมือนกับว่าเป็นการจัดให้มีความสัมพันธ์กันระหว่างไทยพุทธกับมุสลิมด้วยนะคะเพราะว่าในงานครั้งนี้นะคะไม่ได้มีแค่นักศึกษาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสที่เป็นมุสลิมอย่างเดียวนะคะน้องๆที่เป็นไทยพุทธนะคะก็ได้เข้ามาร่วมโครงการในวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะถามความรู้สึกของเขานะว่า เขามีความรู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้นะคะได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะเดี๋ยวจะถามนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนของเรานะคะสามท่านที่อยู่ตรงนี้เนาะว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้างที่เป็นส่วนหนึ่งในการทำกิจกรรมวันนี้ค่ะ
ครับ กับผมก็ มีความรู้สึกว่า ใน การจัดงานวันนี้ เป็น เสร็จสิ้นด้วยดีเพราะว่า กับผมก็ ปลื้มมาก ภูมิใจมากที่ทางวิทยาลัยชุมชนนราธิวาส เขา เขาเปิดโอกาส ให้นักศึกษาวิทยาลัยชุมชนนี้มีส่วนร่วมด้วย ในการทำเมาลิด
อ๋อที่จัดงานวันนี้ก็เราจัดงานเพื่อว่าที่เราจะระลึกถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะว่าการที่เราจัดงาน ถ้าเรา ทำสืบทอดมาในวันนี้ก็ รุ่นรุ่นต่อไปก็มันจะระลึกถึงไง การที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฮิจเราะห์มานั้น แต่มีผู้หญิงแต่ผู้หญิงคนหนึ่งก็ มันก็กล่าวให้ระลึกถึงท่านนบีนั่นแหละการที่จัดงานในวันนี้ ครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะกับกลุ่มผู้เข้าร่วมงานนะคะในเมื่อเรามีผู้เข้าร่วมงานแล้วนะคะที่สำคัญค่ะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับนายกองค์การนะคะผู้ร่างโครงการในครั้งนี้ค่ะว่าทำไมเขาถึงได้ร่างร่างโครงการในการจัดงานในวันนี้แล้วสาเหตุอะไรเขาถึงอยากจัดงานวันในวันนี้นะคะเดี๋ยวจะไปพูดคุยกันค่ะสำหรับวันนี้เราต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะตรีมากาเซ่จริงๆนะคะที่มาพูดคุยกับเราวันนี้นะคะเดี๋ยวจะให้เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับนายกกันต่อเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะดิฉันอยู่กับทีมองค์การนักศึกษาค่ะเรามีทั้งนายกทั้งรองนายกแล้วก็ผู้ช่วยเลขาเนาะเดี๋ยวเราให้พูดเดี๋ยวให้แต่ละท่านแนะนำตัวกันก่อนนะคะว่าชื่ออะไรกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะแนะนำตัวกันเลยให้นายกแนะนำตัวก่อนนะคะน้องตุ๊กตา น้องพอบอกมุโส
ครับสวัสดีครับผมนายธวัชชัยพรหมแก้วประธาน องค์การนายกนักศึกษานะครับหน่วยจัดเมืองครับ
ครับผม นายอัครวัฒน์อยู่รอบเรียงนะครับเป็นตำแหน่งรองนายกองค์การนักศึกษาของเมืองครับ
ครับผมกัลยาณมัสยิครับ ฝ่ายคณะกรรมการกิจกรรมครับ ครับ
ค่ะปิยวดีสายจันทร์ค่ะ เป็นฝ่ายวิชาการค่ะ
ฝ่ายวิชาการค่ะวันนี้นะคะทางทีมนายกเนาะได้จัดโครงการงานอบรมจริยธรรมส่งเสริมจริยธรรมนะคะเดี๋ยวเรามาถามกันค่ะว่า ทำไมถึงได้จัดโครงการนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรค่ะจะให้นายกตอบเนาะค่ะ
ครับ วัตถุประสงค์นะครับที่เราจัดโครงการนี้มาเพื่อให้นักศึกษาเนี่ย นะครับได้ เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมนะครับของ ชาว มุสลิมนะครับหรือศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับคือให้เป็นสื่อการเรียนการสอนด้วยนะครับที่เราจัดโครงการนี้ขึ้นมานะครับให้นักศึกษาเนี่ย ปลูกฝังนะครับ ปลูกฝังจริยธรรมคุณธรรมนะครับให้กับนักศึกษานะครับ
ค่ะ เติมไหมคะ
ผมก็มีเสริมในเรื่องของ จริงๆแล้วเราปัจจุบันนะครับก็คือเราต้องยอมรับว่าเยาวชนรุ่นใหม่ๆนะครับจะห่างไกลกับ
ศาสนา
กับศาสนาแล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามนะครับที่บรรพบุรุษได้ทำกันต่อมาครับก็เลยเราทาง สภานักศึกษาก็มารับตำแหน่งนะครับตั้งแต่ตุลาห้าเจ็ดนะครับเราก็เลยเล็งเห็นแล้วว่ากิจกรรมแรกที่เราจะทำก็คือเป็นการอบรมจริยธรรมให้กับนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนครับ
<laughs> นี่นะคะคือวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเสริมสร้างเนาะส่งเสริมประเพณีนะคะให้ยังอยู่ต่อไปแล้วก็ที่สำคัญค่ะเพื่อให้ น้องๆทุกท่านนะคะเขาเขาใกล้ชิดกับศาสนามากขึ้นนะคะอยู่ในกรอบคุณธรรมวัฒนธรรมที่ดีขึ้นนะคะแล้วเป็นไงบ้างคะกับผลตอบรับในกิจกรรมวันนี้
ก็ที่ดูภาพรวมนะครับคือนักศึกษาให้ความสำคัญนะครับที่เข้ามาร่วมเนี่ยคือเขาเล็งเห็นความสำคัญของทางศาสนาด้วยนะครับและคุณธรรมจริยธรรมที่เราได้ดู คือว่านักศึกษาทุกคนเนี่ยเห็นด้วยนะครับแล้วก็ทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยครับงานก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับผม
ค่ะนะคะแล้วนอกจากกิจกรรมในวันนี้แล้วได้ข่าวว่ามีกิจกรรมอันใกล้ๆนี้ด้วยมันกิจกรรมอะไรคะ
ต่อไปเราจะจัดกิจกรรมกีฬาสีนะครับเพราะว่าของเรานี่ไม่ได้จัดมานะครับมันก็ล่วงเลยมานะครับมีอุปสรรคนิดน้อยตอนที่มีการเลือกตั้งองค์การนักศึกษาแหละครับแต่พวกผมพอเริ่มเข้ามาแล้วเราก็เลยทำโครงการต่อเนื่องคือโครงการกีฬานะครับให้นักศึกษาได้มีความสามัคคีนะครับในแต่ละกลุ่มเพราะเราจัดมาทุกครั้งเนี่ยนักศึกษาแต่ละกลุ่มนะแต่ปีนี้เราจัดพิเศษหน่อยนะครับคือเราจะไม่แยกเอกไม่แยกสาขาเราจะรวมใครพูดง่ายๆว่าเราจะคละกันนะครับคือเอาความใกล้ชิดสนิทสนมความผูกพันนะครับรุ่นพี่สู่รุ่นน้องนะครับก็มันก็ดีขึ้นนะครับ
ค่ะแล้วท่านรองเสริมอะไรไหมคะสักนิดนึงเกี่ยวกับกิจกรรม ที่จะเกิดขึ้น
ครับกิจกรรมอันใกล้นะครับก็ เบื้องต้นนะครับเราประชุมกันก็มีการกำหนดวันก็คือวันที่เจ็ดที่แปดกุมภาพันธ์นะครับ
สองวัน
ครับสองวันทีนี้สนามก็คงจะเป็นสนามของเทศบาลเมืองนราธิวาสนะครับ โดยคร่าวๆก็จะมีการเดินขบวนพาเหรดนะครับโดยขบวนเนี่ยเริ่มที่สวนรห้านะครับเดินใช้เส้นทางผ่านแยกอิวสุเลี้ยวซ้ายนะครับครับก็ ในส่วนรายละเอียดขบวนพาเหรดเนี่ยเรา ได้กำหนดความคิดสร้างสรรค์นะครับแต่ สิ่งที่เรา กำหนดก็คือทุกพาเหรดต้องมีก็คือการ รณรงค์ต่อต้านยาเสพติดนะครับซึ่งทุกสีนะครับเราจัดเป็นแม่สีนะครับ
กี่สีคะ
สี่สีครับมีแดงเหลืองฟ้าเขียวครับ ก็จะคละในทุกสาขาและทุกชั้นปีนะครับโดยเกลี่ย นักศึกษาให้ เฉลี่ยให้เท่าๆกันนะครับทั้งหน่วยจัดดูทรงยอละแงะบางขุนทองนะครับก็มาร่วมกับเราครับ
เป็นกิจกรรมของหน่วยจัดการศึกษาอำเภอเมือง
ใช่ครับ
แล้วมีโอกาสที่จะไปจัด คงจัดรวมกันไหมกับเอ่อหน่วยจัดการศึกษาอำเภอรือเสาะสุไหงโกลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อเนื่องจาก
มีกิจกรรมไว้หรือเปล่า
เนื่องจากว่ามัน มีฝ่ายวิชาการนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าของ ลือสอโกลกเนี่ยเขาจัดไปก่อนแล้วแล้วก็รุ่นน้องห้าเจ็ดเนี่ยตอนนี้เรียน block course ด้วยนะครับทีนี้ตารางเรียนมันก็จะไม่ตรงกันถ้าเกิดว่าเราจัดรวมเหมือนปีก่อนๆเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อเวลาเรียนของรุ่นน้องห้าเจ็ดนะครับก็เลย ปีนี้คงจะไม่ทันแล้วที่จัดรวมนะครับทั้งนราธิวาสนะครับแต่ปีหน้าก็คาดว่าจะพยายามจัดให้รวมกันนะครับครับ
โอเคค่ะ นายกคะ บอกว่าเกลี่ยเกลี่ยนี่คือเกลี่ยยังไง
คือเกียรติแต่แต่ละสาขานะคือแต่ละสาขาสมมติว่าเอกปฐมวัย ของฮะ
สมมติว่ามีอยู่หกสิบคน
หกสิบคนแล้วก็เกี่ยระหว่างปฐมวัยพัฒนาชุมชน คอมพิวเตอร์อะไรพวกเนี้ยแล้วก็เกี่ยให้มาคละกันปกครองกันพวกเนี้ยให้มันถัวเฉลี่ยว่าเอออ่าเท่าไหร่ให้มันเท่าเท่ากันสี่สีนะครับ
ก็คือแบ่งแบ่งแบ่งตามเลขที่
ไม่แบ่งตาม
เป็นเป็นห้อง
ห้องเป็นห้องเลยเป็นชั้นปีเลยฮะ
โดย
อ๋อ
เราจะกำหนดก่อนว่าแต่ละห้องแต่ละสาขาเนี่ย
อ่า
นักศึกษายอดเท่าไหร่นะครับแล้วก็หนึ่งจำนวนยอดเรารู้แน่นอนแล้วอย่างที่สองก็คือเราก็อยากจะเพราะบางสาขาเนี่ยอย่างบัญชี ก็ไม่มีผู้ชาย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจัดเป็นสาขาเนี่ยกิจกรรมการเชียร์ของกีฬาประเภทชายบัญชีก็จะไม่มีส่วนร่วมนะในปีผ่านๆมาเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นปีนี้ผมก็เลย ตกลงกันในที่ประชุมก็เลยว่าจะคละโดยให้ทุกสีก็จะมีผู้ชายทุกสีก็จะมีส่วนร่วมทั้งกีฬาผู้หญิงกีฬาผู้ชาย ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะทีมนายกการนักศึกษามากนะคะมาก ที่เสียเสียสละเวลานะคุยกับเรานะคะทั้งทั้งที่ข้างบนนะคะกิจกรรมยังเริ่มกันอยู่เนาะกิจกรรมยังทำมีการทำกิจกรรมอยู่เรื่อยๆนะคะเราจะไปเก็บภาพบรรยากาศข้างบนค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะอย่าลืมนะคะ ว่าวันที่เจ็ดมีเดินขบวนพาเหรดไว้เน้นย้ำนิดนึงเลยนะคะแล้วก็สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจ อยากให้ลูกหลานนะคะ เรียนต่อที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนะคะ รอฟังข่าวของเราดีๆนะคะ ไม่น่าเกินกุมภาหรือว่ามีนาเราจะเปิดรับสมัครกันนะคะจะยังไงเตรียมความพร้อมเอาไว้นะคะสำหรับวันนี้เราต้องขอ ลาท่านผู้ชมกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์จักรพันธ์จันอินนะครับวันนี้มาดำเนินรายการอาเซียนนะครับวันนี้พิเศษหน่อยนะครับมาดูการแสดงความคิดเห็นของอุสตาดนะครับอุสตาดมาจากประเทศอินโดนีเซียนะครับมาจากประเทศอินโดนีเซียนะครับว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่ง ท่านนี้ก็จะเป็นอุสตาดจากอินโดนีเซียและท่านนี้ก็จะเป็นล่ามนะครับเป็นล่ามที่แปลภาษานะครับอ่านะครับเดี๋ยวผมจะถามชื่ออุสตาดก่อนว่าอุสตาดเนี่ยชื่ออะไรทำงานที่อินโดนีเซียเนี่ยทำงานเกี่ยวกับอะไรนะครับ
กระผมในฐานะที่ผมทางพิธีกรให้ มอบให้กับผมทำหน้าที่เป็นล่ามในวันนี้ครับผมเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมก็จะขอคำ ถามชื่อแล้วก็ครับผม ครับผม Yang pertama sekali pihak pengurus ini dia tanya kata beri so, sela soalan kepada ustaznya.
Ya.
Yang pertama, nama apa? Ya, kemudian dari mana? Uh, seterusnya uh, uh, sekarang ni ustaz belajar di mana dan uh, ustaz tinggal di mana di Thailand ni, uh, serta mengajar di mana? Uh, ya, sekadar uh, ijmali.
Oh ya.
Ya.
ครับสวัสดีครับ Uh, saya nama Wahid Himawan Saputra, uh, boleh panggil Wahid. Saya Ce Wahid. Saya datang daripada Indonesia. Saya datang dari Surabaya, uh, mewakili daripada Universitas Islam Negeri Sunan Ampel Surabaya. Uh, saya datang mari bersama seratus dua puluh lima.
mahasiswa atau pelajar daripada tingkat university. Kita duduk mari untuk melatih mengajar bagi pengalaman kita daripada Indonesia untuk kita sebarkan atau kita bagi kepada budak-budak di dia duduk di Thailand, khususnya di Thailand Selatan. Karena kenapa kita uh, memilih Thailand Selatan? Karena bahasa masih sedikit sama atau serupa dengan bahasa Indonesia, yaitu dari rumpun bahasa Melayu. Jadi meski ada perbedaan, kita bisa dapat untuk berkomunikasi atau untuk berbicara, kecek cakap lah. Terima kasih, seperti itu. Lalu di Narathiwat, duduk di Narathiwat, saya tinggal di sekolah Tajul Islam Bachok. Saya mengajar di situ dalam madah bahasa Arab dan bahasa Melayu. Terima kasih.
จากการที่อุสตาดให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับ ความพร้อมจากประเทศอินโดนีเซียเขามีความพร้อมอย่างไรเกี่ยวกับ จะต้อนรับประชาคมอาเซียนในอนาคตครับผมจากการที่ได้สัมภาษณ์ อุสตาดหรือว่านักศึกษาจากประเทศอินโดนีเซียนั้นเขามีความคิดเห็นว่า ทางประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเขาเน้น ปัจจุบันเนี่ยเขาเน้นเป็นอย่างมาก
เรื่อง
เกี่ยวกับทางด้านภาษาอังกฤษครับผมเพราะว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแค่ จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างคนในแค่ในในอาเซียนเท่านั้นแต่จะเป็นครับผมแต่จะรวมถึง
ประเทศอาเซียนในสิบประเทศอาเซียน
apa ni จะจะรวมถึง
ประเทศอื่นด้วย
ประเทศอื่นด้วยครับผม
อ๋อ
โดยเฉพาะอย่างยิ่ง <laughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขามีการจัดกิจกรรมหรือว่า สอนพิเศษเรียนพิเศษเขาจะเน้นเป็นอย่างมากเลยครับผม
ในภาษาอังกฤษสอนพิเศษเรียนพิเศษ
ครับผมสอนพิเศษครับผมแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทางประเทศเขาเนี่ยก็ ต้อนรับประเทศเพื่อนบ้านที่มีความต้องการ
เข้ามา
ครับผมที่ต้องการหาประสบการณ์หรือว่ามีต้องการศึกษา ประเทศอินโดนีเซียเขาก็มีความให้ความสำคัญตรงจุดนี้มากเลยนะเพราะว่า ถ้าหากว่าทางเพื่อนบ้านเข้ามาเยี่ยมหรือว่าหาประสบการณ์ก็ไม่ใช่ว่า ได้แค่ภาษาเป็นอย่างเดียวรวมถึงการเป็นอยู่วัฒนธรรมด้วยครับผม
อยู่วัฒนธรรม
ครับผม
อินโดนีเซีย
ครับผมครับผมโดยสังเกตครับผม
อ่าครับนะครับก็เป็นการแสดงความคิดเห็นของอุสตาดครับที่มาจากประเทศอินโดนีเซียนะครับเห็นกับเรื่อง ก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้นะครับซึ่งภาษาในประเทศอินโดนีเซียนะครับเห็นว่ามีความสำคัญมากไม่ใช่เฉพาะในสิบประเทศในกลุ่มประเทศประชาคมอาเซียนของเรานะครับซึ่งประเทศอื่นนะครับนอกประชาคมอาเซียนก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันในการสื่อสารทางภาษาคือภาษาอังกฤษใช่ไหมครับอ่าเขาให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นหนึ่งนะครับของอุสตาดที่มาจากประเทศอินโดนีเซียครับขอบคุณมากครับ อ่าครับ
ของที่ เป็นยังไงบ้างคะกับภาพบรรยากาศที่เรามาฝากท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะเห็นไหมคะว่าองค์การนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสของเราค่ะจัดเต็มจัดจริงจัดยิ่งใหญ่นะคะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะเราจะพาท่านผู้ชมไปไหนต้องติดตามชมกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะในวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะคะเราจะจัดขบวนพาเหรดนะคะในงานกิจกรรมในงานกีฬาสีสัมพันธ์ของวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะเราจะเริ่มขบวนจะเริ่มเดินขบวนพาเหรดกันในช่วงเวลา แปดนาฬิกาค่ะแล้วก็เราจะเริ่มตั้งแต่ช่วงของสวนรห้าจนถึง สนามกีฬาเทศบาลเมืองนราธิวาสนะคะแล้วก็ท่านบุคคลท่านใดค่ะที่ต้องการให้นักต้องการให้น้องๆเรียนที่วิทยาลัยชุมชนนราธิวาสนะคะก็สามารถติดตามข่าวสารการรับสมัครได้ค่ะทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ซี ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะท่านจะได้รู้ค่ะว่าเราเปิดสาขาวิชาอะไรได้บ้างแล้วก็เราเปิดรับสมัครกันในวันไหนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ